เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกฤษ อุตมเวทิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขตตรวจราชการที่ เจ็ด พร้อมคณะ ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามแผนการตรวจราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รอบที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวีรพัฒน์บุญทริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยนายเทิดศักดิ์รันจวน เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาส และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาส ร่วมต้อนรับ และปรึกษาหารือข้อราชการ รวมทั้งบูรณาการภารกิจงาน ณ ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่สอง โอกาสนี้ผู้ตรวจราชการได้มอบหมายให้เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนราธิวาส เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนงาน และบูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์สูงสุด และเกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรในพื้นที่ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา ผู้ตรวจราชการได้เดินทางไปยังห้องประชุมพระพิสัยสุนทรการ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่สอง เพื่อเป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินงานโครงการ ตามแผนการตรวจราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้มอบหมายให้ส่วนราชการระดับกรม ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจราชการ ทำหน้าที่หัวหน้ากลุ่มภารกิจ หรือหัวหน้าคลัสเตอร์ โดยแบ่งเป็น สี่ คลัสเตอร์ เพื่อกำกับดูแลครอบคลุมนโยบายทั้ง เก้า นโยบายดังนี้ คลัสเตอร์ที่ หนึ่ง ด้านการผลิต มอบหมายผู้ตรวจราชการกรมประมงเป็นหัวหน้าคลัสเตอร์ ดูแลนโยบายที่ สี่ ยกระดับสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง นโยบายที่ หก จัดการทรัพยากรการเกษตร และนโยบายที่ แปด สานต่อการทำสงครามสินค้าเกษตรเถื่อน คลัสเตอร์ที่ สอง ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการผลิต มีผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด เป็นหัวหน้าคลัสเตอร์ ดูแลนโยบายที่ สอง เร่งรัดการจัดที่ดินทำกินให้กับเกษตรกร นโยบายที่ สาม การบริหารจัดการน้ำ และนโยบายที่ เจ็ด รับมือกับภัยธรรมชาติ คลัสเตอร์ที่ สาม ด้านส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร มอบหมายผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่ เก้า ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคลัสเตอร์ ดูแลนโยบายที่ ห้า ยกระดับศักยภาพของเกษตรกร และสถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็ง และนโยบายที่ เก้า อำนวยความสะดวกด้านการเกษตร คลัสเตอร์ที่ สี่ นอกกลุ่มภารกิจ มอบหมายผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ เก้า เป็นหัวหน้าคลัสเตอร์ ดูแลนโยบายที่ หนึ่ง ด้านการสร้างวิธีการทำงานสู่การปฏิบัติ และนโยบายอื่นๆผู้ตรวจราชการได้กล่าวว่า การขับเคลื่อนตามนโยบาย เก้า ประเด็น มีเป้าหมายหลักคือ เกษตรกรต้องอยู่ดี สินค้าเกษตรมูลค่าสูง และทรัพยากรทางการเกษตรยั่งยืน จากนั้นในช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ผู้ตรวจราชการพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานในพื้นที่ตามประเด็นนโยบาย ณ แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ของนายมานพจีคีรี ซึ่งเป็นประธานกลุ่ม และเกษตรกรต้นแบบปาล์มน้ำมัน มีสมาชิก ห้าสิบ ราย พื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันรวม หนึ่งพัน ไร่ สวนปาล์มน้ำมันได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ทุกแปลง ผลผลิตเฉลี่ยของสมาชิกอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ส่วนแปลงของนายมานพจีคีรี มีผลผลิตเฉลี่ยสูงถึง ห้าพัน กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากนี้ แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันโคกเคียน ยังได้มีการจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้ว ผู้ตรวจราชการจึงมีข้อแนะนำว่าหน่วยงานควรสนับสนุนให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ได้ยกระดับเป็นวิทยาลัยธุรกิจเกษตรชุมชนนราธิวาสต่อไป ทั้งนี้แปลงอยู่ในกระบวนการตรวจสอบข้อมูลพื้นที่สวนปาล์มน้ำมัน เพื่อเข้าสู่การประเมินผลและการรับรองมาตรฐาน อาร์ เอส พี โอ จากนั้นได้เดินทางไปที่คลองระบายน้ำพรุบาเจาะสายที่สอง ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้โครงการพรุบาเจาะไม้แก่นอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริประกอบด้วย งานระบายน้ำ งานป้องกันน้ำท่วมน้ำเค็ม และงานระบบผันน้ำ เป็นโครงการประเภทระบายน้ำเพื่อช่วยระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากออกจากพรุลงสู่ทะเลให้เร็วขึ้น และเก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่อการเพาะปลูกช่วงฤดูแล้ง มีพื้นที่ประมาณ เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย ไร่